ปั๊มสายอยากเพิ่มน้ำมันงบประหยัด บางคนบอกเป็นงบวิธีการทำแบบคนพี่ว่าครับ มันทำได้จริงเหรอ
จริงครับสไตล์บ้านๆก็คลายตูดปั๊ม
ยังไงอ่ะ ขายตูดปั๊ม
ใช่
มีอุปกรณ์อะไรเยอะไหม
ก็มีเบอร์สิบ สิบสอง สิบสามแล้วก็ไขควงกับแบน
แล้วแต่
แล้วแต่บางตัวจะเป็นสิบสองบางตัวจะเป็นสิบสามตูดปั๊มแค่นั้นเอง
เออ เออเฮอ การคายน้ำมันมันช่วยอะไรพี่ว่า
ก็ช่วยในระบบน้ำมันให้มันหนาขึ้น
อือฮึ
จุดระเบิดได้รุนแรงขึ้น
อือฮึ
ก็จะเพิ่มกำลังขึ้นแล้ว
ในกรณีปั๊มสายงบบ้านๆอยากจะเพิ่มแบบเรียกเพิ่มบูทมาอยากจะเติมน้ำมันเข้าไป
ถูกต้อง ใช่ครับ
เออทำกันตรงไหนพี่ยากไหม
ก็คลายที่ตูดปั๊ม
อือฮึ
อือหือ คลายน็อตตรงนี้คือ
เออ
คลายน็อตออกนะไอ้ที่เขาบอกว่าคลายตูดปั๊มคือคลายน็อตออก
เออ ครับ
แล้วก็ไขตูดปั๊มเข้าไป
เข้าไป
ใช่เพิ่มน้ำมันแค่นั้นแล้วก็ตัวนี้ตั้งรอบก็หย่อนรอบลงมา
เออเออ ครับ
ในเมื่อเราเติมน้ำมันปุ๊บรอบจะสูงขึ้นเราก็ต้องหย่อนรอบลงมาเพื่อจะเติมน้ำมันให้มันเยอะเข้าไปอีก
อือฮึ อืมนี่คือวิธีการทำ
ใช่
เรียกได้ว่างบบ้านๆ
งบ บ้านๆทำบ้านๆไม่ต้องเสียตังค์
แบบไม่ต้องเสียตังค์ และมีโอกาสพังไหม
มีไหมมันขึ้นอยู่กับ limit เพราะการที่จ่ายน้ำมันมันมี limit ของมัน
อือฮึ นี่คือ
ถ้าเยอะไปมันก็จะรอบค้าง
รอบค้าง
รอบมันจะลงช้าคือฮือลงงี้แต่ถ้าสมบูรณ์มันจะเบิ้ลปั๊ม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 ตามตามกำลังตามมือ
เออ เออ แต่ถ้ามีตังค์ก็ไปทำปั๊มดีกว่า
ถูกต้อง อันนี้คือปรับแบบบ้านๆ
<laughs> บ้านๆ
ใช่งบประหยัดไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
เออ งบ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะโอเค
ใช่